วิกฤตการไข้หวัดนกเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะครับทำให้เราสูญเสียพันธุกรรมของไก่พื้นเมืองไทยเนี่ยไปเยอะมาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวเนี่ยก็ร่วมมือกับกรมปศุสัตว์นะครับอนุรักษ์สี่ฝูงไก่พื้นเมืองไทยหลักก่อนในช่วงนั้นนะครับ นี้พอระยะที่สองเนี่ยก็มีงบประมาณมากขึ้น ช่วงนี้แหละเราได้สายพันธุ์ไก่มาหลายตัวเลยนะครับ ตอนนั้นเราก็เรียกว่าสายพันธุ์ เค เค ยู ห้าสิบ เราก็ได้อีกมาอีกสี่สายพันธุ์นะครับ โดยใช้ไก่ชีที่มีขนสีขาวนี่เป็นพื้นฐาน เราก็ได้สายพันธุ์ไก่ไข่มุกอีสานนะครับได้พันธุ์สร้อยนิลนะครับ ซึ่งมีขนขาวแล้วก็คอดำ แล้วก็มีสร้อยเพชร ก็มีขนสีดำคอขาวนะครับ แล้วก็มีแก่นทองซึ่งมีขน สีน้ำตาล ทั้งสี่สายพันธุ์เนี่ยมีความเป็นไก่บ้านผสมอยู่ เพราะฉะนั้นปลายปลายระยะที่สองเนี่ยเราก็เลยสร้างไก่ลูกผสมเพื่อจะมาใช้ทางการค้า โดยเอาแม่ไข่มุกอีสานเนี่ยเป็นสายแม่ แล้วก็ผสมกับพ่อพันธุ์ซึ่งเป็นไก่เนื้อทางการค้า ลูกผสมที่ได้เนี่ยเราเรียกว่าลูกผสมไก่ เค เค ยู วัน นะครับ ความน่าสนใจตรงที่การเจริญเติบโตเนี่ยเร็วมากเลย ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า วันก็ได้น้ำหนัก หนึ่งกิโลเกษตรกรก็เลยสนใจ เพราะว่ารสชาติเนี่ยยังเป็นไก่บ้านอยู่ แต่มีการเจริญเติบโตเนี่ยเหมือนไก่เนื้อ เพราะว่าในไก่ เค ยู วัน เนี่ยมีสารที่ทำให้เกิดยูริกในเลือดเราเนี่ยเราเรียกว่าสารเพียวรีนเนี่ยต่ำกว่าไก่เนื้อทางการค้า ก็เลยตั้งเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแบรนด์ของเจ้าตัวไก่ เค ยู วัน นี่ว่าเป็นไก่ สาม โล ก็คือมีคุณสมบัติที่มีความต่ำอยู่ สาม ประการ เมื่อเทียบกับไก่เนื้อทางการค้านะครับ ก็คือ low uric นะครับ low cholesterol แล้วก็ low triglyceride อำเภอทุ่งโป่งนะทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงไก่ประดู่หางดำ เราส่งเสริมให้เขามีการฟักไข่ด้วยตัวเอง เขาก็เก็บไข่มาฟักเป็นลูกไก่ แล้วก็ขายให้กับกลุ่มเกษตรกรเหล่านั้นนะครับ แล้วก็มีตลาดท้องถิ่นของตัวเอง
เค เค ยู วัน เป็นไก่ที่อึดทนไม่ตายง่าย เลี้ยงง่ายค่ะ แล้วโตเร็ว ห้าสัปดาห์ก็จับขายได้แล้วอะค่ะ
ต้นทุนค่าลูกไก่เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า บาท ต้นทุนการเลี้ยงก็คือค่าอาหารแล้วก็ค่าต่างๆ จะบวกอีกประมาณ หกสิบ บาท เพราะฉะนั้นต้นทุนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท แล้วเราขายได้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาท กำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเกษตรกรเลี้ยง สี่ร้อย ตัวเขาก็จะได้กำไร แปดพัน บาทต่อรอบ
ชุดแรกไก่สามร้อยตัว แปดพัน กว่าบาท แล้วชุดที่สองก็มา แปดพัน นิดๆ ชุดที่สามก็ แปดพัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันดีขึ้น ก็เลยมาขยายเล้าที่สอง แปดร้อยตัว แล้วมันไปได้ง่าย กำไรดี
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถอยู่ได้ แล้วโครงการประชารัฐรักษาสามัคคีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเครดิตนะครับ ก็คือรับลูกไก่ไปก่อน ส่งอาหารไปก่อน แล้วก็หักลบกลบหนี้ทีหลังครับ แล้วตลาดเนี่ยทางบริษัทประชารัฐรักษาสามัคคีเนี่ยก็เป็นคนดูแล
ไก่ทุกตัวที่เกษตรกรจับเอามาเลี้ยงเนี่ยคือเขารับซื้อทุกตัว คือเราไม่ต้องกังวลเรื่องการขาย เราขายได้หมดทุกตัว เป็นอาชีพที่แบบมั่นคงสำหรับนุชพอสมควรค่ะ
การต่อยอดมีการวิจัยนะครับจะจัดตั้งเป็นศูนย์เครือข่ายวิจัยทางด้านไก่พื้นเมืองนะโดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเลือกไก่พันธุ์พื้นเมืองสองสีนะครับก็คือไก่ประดู่หางดำซึ่ง ทางตลาดทางด้านภาคอีสานและภาคเหนือเนี่ยชอบบริโภคอีกสีหนึ่งก็คือไก่ชีนะครับเราก็ตัดสินใจอนุรักษ์ไว้โดยทั่วไปไก่บ้านไทยเนี่ยจะไข่น้อยมากปีประมาณสามสิบฟองสี่สิบฟองนะครับเพราะว่าไก่ไทยมีข้อเสียที่อกเล็กเนื้อน้อยตอนนั้นก็เลยใช้วิชาการสร้างดัชนีการคัดเลือกเราก็เลยได้เป็นแบรนด์แรกของไก่พื้นเมืองไทยของมข.ก็คือโตดีไข่ดกอกกว้างนะครับช่วงนั้นก็เลยทำให้ไก่พื้นเมืองเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักนะครับจากเดิมเคยใช้เวลาเลี้ยงถึงสี่เดือนนะครับกว่าจะได้น้ำหนักหนึ่งกิโลนะด้วยการ คัดเลือกปรับปรุงพันธุ์ก็สามารถทำให้ใช้เวลาแค่ประมาณสิบอาทิตย์นะฮะก็ได้น้ำหนักหนึ่งกิโลละไข่ก็สามารถจะไข่ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบฟองนะครับนะก็ทำให้จะมองเป็นเรื่องของไปสร้างเนื้อก็ได้นะครับหรือว่า จะผลิตไข่นะเพื่อเป็นไข่ไก่ free range หรือว่าไก่ free range เพราะฉะนั้นปลายปลายระยะที่สองเนี่ยเราก็เลยสร้างไก่ลูกผสมเพื่อจะมาใช้ทางการค้าโดยเอาแม่ไข่มุกอีสานเนี่ยเป็นสายแม่แล้วก็ผสมกับพ่อพันธุ์ซึ่งเป็นไก่เนื้อทางการค้า ลูกผสมที่ได้เนี่ยเราเรียกว่าลูกผสมไก่ เค เค ยู วัน นะครับเจ้าไก่ เค เค ยู วัน เนี่ยจะมีลักษณะของเนื้อที่นุ่มแน่นนะครับเมื่อเทียบกับไก่พื้นเมืองแท้ๆแล้วเนี่ย ผู้บริโภคบางคนยังมองว่ามันเหนียวไปนะครับแต่พอเป็นไก่เนื้อบรอยเลอร์หรือเนื้อทางการค้าทั่วไปเนี่ยก็เนื้อก็จะแฉะนะไม่มีรสชาตินะครับเจ้า เค เค ยู วัน เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลยมันมีความนุ่มแน่นแต่ไม่ใช่นุ่มเหนียวนะครับก็เลยทำให้ผู้บริโภคระดับกลางเนี่ยก็ชอบนะครับแถมยังมีรสชาติเหมือนไก่บ้านด้วยนะครับเป็นที่รู้กันว่าไก่บ้านเนี่ยจะไม่มีไขมันเยอะด้วยความที่ไขมันใต้ผิวหนังเขาจะน้อยแล้วก็ไขมันช่องท้องเนี่ยน้อยมากนะแล้วก็เพราะว่าคอเลสเตอรอลในเนื้อก็น้อยอีกนะครับไขมันเนี่ยจะเป็นกลุ่มไตรกลีเซอไรด์แต่คอเลสเตอรอลเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไป ก่อให้เกิดภาวะเส้นเลือดแข็งตัวหรือว่าอุดตันหัวใจนะครับก็เลยอ้าวได้คุณประโยชน์สองประการละอีกอันหนึ่งที่คนจะค่อนข้างกลัวคือว่ากินไก่เนื้อทั่วไปเนี่ยกลัวจะเป็นเกาต์ครับ เราก็เลยลองทำงานวิจัยและศึกษาเพราะว่าในไก่ เค ยู วัน เนี่ยมีสารที่ทำให้เกิดยูริกในเลือดเราเนี่ยเราเรียกว่าสารเพียวรีนเนี่ยต่ำกว่าไก่เนื้อทางการค้าก็เลยตั้งเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแบรนด์ของเจ้าตัวไก่ เค ยู วัน นี้ว่าเป็นไก่สาม low ก็คือมีคุณสมบัติที่มีความต่ำอยู่สามประการเมื่อเทียบกับไก่เนื้อทางการค้านะครับก็คือ low uric นะครับ low cholesterol แล้วก็ low triglyceride นะคุณสมบัติของไก่ เค ยู วัน เราครับ
เราทั้งทำงานวิจัยในรูปแบบของการทดสอบให้กับบุคคลทั่วไปได้ชิม ซึ่งบุคคลทั่วไปเราก็พยายามมองบุคลากรที่อาจจะประสบปัญหาในการมีโรคประจำตัวคือโรคเกาต์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผลงานวิจัยเราก็ตีพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ในวารสารวิชาการชั้นนำระดับโลก เราก็พบว่า ไก่ของเราเนี่ยปริมาณของสารเหล่านี้เนี่ยมันลดลงมากในเนื้อไก่ นะครับเราก็เลย มั่นใจว่าเราคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์ไก่ของเราเนี่ยมาถูกทาง
ช่วงปลายปลายเฟสเนี่ย ก็ทางสอบตเนี่ยเริ่มสนใจนะที่อยากจะสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เริ่มทำ เอ็ม โอ ยู กันนะครับนี่เผอิญก็มีภาคเอกชนที่ทำตลาดส่งออกอยู่ละเข้ามา ก็คือบริษัทตะนาวศรีนะครับจับมือกับ เอ ซี เอฟ เปิดตลาดไก่สดเพื่อเป็นอาหารฮาลาลออกในกลุ่มประเทศมุสลิมนะครับการลงทุนโรงฆ่าโรงเชือดนะครับให้เป็นฮาลาลที่แท้จริงก็เลยได้มาคุยกันแล้วก็ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นละนะครับที่จะผลิตเรื่องของไก่เนื้อฮาลาลอย่างชัดเจนนะส่งออกต่างประเทศแล้วก็รวมทั้งจะเป็นตลาดให้กับสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะที่โรงเชือดเนี่ยทางบริษัทตะนาวศรีเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาเข้าสู่ฮาลาล ของประเทศมุสลิมให้ได้นะเพราะนั้นก็เลยคุยกันถึงกำลังการผลิตว่า ในปีแรกเนี่ยเราอาจจะผลิตได้ประมาณหนึ่งล้านตัวสำหรับไก่ เค คิว วัน แต่เป้าหมายในปีถัดไปเราอยากให้ได้ถึงสามล้านตัวห้าล้านตัวแล้วก็เจ็ดล้านตัวให้ได้เพราะนั้นเนี่ยการผลิตจะมีสองส่วนก็คือเป็นกลุ่มเกษตรกรที่สนใจจะผลิต เค เค ยู วัน ให้โดยตรงกับทางบริษัทเนี่ยจะลงทุนเป็นลักษณะคล้ายๆไก่เนื้อมีการทำลงทุนโรงขนาดใหญ่ที่เลี้ยงได้ทีละ หนึ่งหมื่น ตัวเพื่อให้ได้คุณภาพด้วยเพื่อจะได้ส่งออกต่างประเทศแล้วก็ได้มาตรฐานฮาลาลด้วย
ซึ่งบริษัทตะนาวศรีและ เอ ซี เอฟ เนี่ยพูดคุยกับทางด้านผู้ประกอบการของประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วก็อีกหลายประเทศในกลุ่มอาหรับนะครับเพื่อที่จะผลักดันเอาไก่ตัวนี้ไปสู่ตลาดตรงนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าเบื้องต้นเนี่ยการเจรจาเป็นไปได้ดีนะครับแล้วก็คาดว่าจะใกล้จะเซ็นสัญญาที่จะส่งออก
จริงๆแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดีกว่านะครับกลุ่มแรกนี่เป็นกลุ่มเกษตรกรรายย่อยเลยกลุ่มที่ สนใจทำการเกษตรครั้งแรกนะครับที่จะเลี้ยงไก่อย่างจริงจังนะเขาอาจจะเคยเลี้ยงไก่หลังบ้านทั่วๆไปหรือว่าทำพืชผลทางการเกษตรอื่นๆอยู่นะหลายคนเข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ยากนะฮะเนื่องจากมันเร็วนะฮะปลูกข้าวก็สี่เดือนเนาะทำมันก็ เจ็ดแปด เดือนอ้อยนี่ก็ใช้เวลานานมากผักก็สี่เดือนนะครับพอไก่บอกเดือนเดียวนะฮะได้รอบเนี่ย นั้นเกษตรกรนี่สนใจในขณะเดียวกันเรากำลังให้คุณค่าเรื่องของไก่สุขภาพกับผู้บริโภคทำให้เกษตรกรก็ยิ่งสนใจว่าไม่ใช่เลี้ยงไก่เป็นไก่เฉยๆแต่เรากำลังทำอาหารสุขภาพให้กับ คนกินนะนะเขาก็เริ่มเข้ามาตอนนี้เราก็มีหน้าที่เชื่อมตลาดให้เขานะครับเราก็เลยตั้งแต่พัฒนาตัวเกษตรกรว่าถึงคุณเป็นรายย่อยเนี่ยก็ต้องมี จี เอฟ เอ็ม คือมาตรฐาน Good Farm Management จากนั้นเราก็ไปพัฒนาโรงเชือดท้องถิ่นนะให้ได้มาตรฐานโรงฆ่าเกษตรกรก็จะค่อนข้างมั่นใจละเพราะก็จะขายไปที่ตลาด Modern Trade ได้นะครับเช่นตลาดห้างสรรพสินค้า หรือโรงแรมต่างๆ นี่ก็เป็นกลุ่มแรกนะ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นเกษตรกรระดับกลางๆหน่อย เคยเลี้ยงไก่เนื้อเดิมนะ เคยเลี้ยงไก่ไข่เดิม แล้วรู้สึกว่าต้องลงทุนเยอะ ค่าอาหารก็แพงมากนะครับ เขาก็เลยมามองตัวไก่ชุดนี้พอมันมีไก่บ้านอยู่บ้างเนี่ย อาหารมันจะกินน้อยลง แล้วก็ได้สุขภาพด้วย อันนี้จะเป็นกลุ่มกลางๆ อันนี้ก็จะมองตลาดทั่วไปในประเทศไทยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มรายใหญ่เลย ก็อย่างเช่น เอ ซี เอฟ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว ก็จะมองเรื่องการผลิตเป็นหลักล้านล้านตัวต่อปีกันนะครับ โดยเขาก็จะสร้างมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว ถ้าไม่ไม่ได้มาตรฐาน จี เอ พี ไม่ได้มาตรฐานฮาลาลนะครับ เขาก็จะส่งออกไม่ได้นะ ก็เลยมองเป็นสามระดับครับ ต้นทุนค่าลูกไก่เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ จากนั้นเนี่ยต้นทุนการเลี้ยงก็คือค่าอาหารแล้วก็ค่าต่างๆเนี่ยจะบวกประมาณ หกสิบ บาท เพราะฉะนั้นต้นทุนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท แล้วเราขายได้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถอยู่ได้ แล้วโครงการประชารัฐรักสามัคคีเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเครดิตนะครับ ก็คือรับลูกไก่ไปก่อน ส่งอาหารไปก่อน แล้วก็หักลบกลบหนี้ทีหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรเลี้ยงโดยมีการตายไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาได้กำไรแน่ๆในทุกๆรอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเกษตรกรจะเริ่มเลี้ยงที่ประมาณ สามร้อย ตัว จากนั้นก็เริ่มขยายเป็น สี่ร้อย ตัวนะครับ แล้วก็บางรายเริ่มขยายเป็น สองพัน ตัวในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็โรงเรือนจะเป็นลักษณะของโรงเรือนไม้ไผ่ โรงเรือนที่ไม่ต้องติด evaporative cooling system ก็ไม่มีเรื่องของค่าไฟ ค่าต้นทุนในเรื่องของโรงเรือนก็จะไม่สูงมากนักนะก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งตัวไก่ เค ยู วัน เนี่ยก็เป็นอาชีพที่ดีสำหรับเกษตรกรนะครับ เราก็เลยมีการพัฒนา ผลผลิตของเจ้าไก่ เค คิว วัน เนี่ยต่อยอดมาเป็นอาหารสุขภาพ เช่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราก็มีการแปรรูปโดยเทคโนโลยี เช่นเราอาจจะทำเป็นเมนูอาหารเลยนะครับ เนื่องจากเราได้เห็นว่าร้านอาหารดังๆเนี่ยไปทำเมนูของเขาแล้วเนี่ยคนสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าไก่สุขภาพด้วยนะครับ แล้วได้เมนูที่แปลกๆออกมาด้วยนะครับ เราก็เลยมองเอ๊ะเราน่าจะให้เกษตรกรเนี่ยทำพวกนี้ได้ ก็เลยได้คุยกับทางเทคโนโลยีอาหารว่าเราอยากจะส่งไก่ย่างออกนอกนะครับ ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูงที่เราเรียกเทคโนโลยี retort พอฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็นแช่แข็งนะครับ ได้เป็นระยะเวลาเป็นปีๆ ก็เตรียมส่งออกพวก modern trade นะ พวกสรรพสินค้าต่างๆ ตอนนี้คนสนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ อย่างเช่นโปรตีนเสริมจากอกไก่นะครับ เราก็มองว่าในกลุ่มนักกีฬาแล้วก็กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยต้องการโปรตีนมากขึ้น มาเป็นอกไก่อัดเม็ด ข้อดีคืออะไรครับ ในไก่เราพบว่ามีกลุ่มกรดอะมิโนนะฮะเจ้าตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะไปทำให้เกิดมวลกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อแข็งแรง นอกจากนี้เรายังพบอีกว่าในเนื้ออกไก่เนี่ยยังมีสารสกัดสำคัญนะเราเรียกว่าตัวกลุ่มแอนเซรีนแล้วก็คาโนซีนนะตัวแอนเซรีนเนี่ยเป็นไดเพปไทด์คือเป็นกรดอะมิโนสองตัวต่อกันเป็นอะลานีนกับฮิสติดีน มีสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับช่วยลดกรดแลคติกเวลาที่เราออกกำลังกายนานๆนะครับช่วยทำให้เกิดความทนทานของกล้ามเนื้อ แต่คอลลาเจน type ทูเนี่ยจะเหมาะกับพวกที่มีปัญหาข้อเข่านะเป็นพวกเกี่ยวกับเราเรียกว่าเพิ่มสุขภาพให้กับจอยนะครับซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยยังหาที่ทำน้อยมาก ส่วนใหญ่นำเข้าหมดเลยนะทางศูนย์วิจัยไก่พื้นเมืองเราพบว่า ในหงอนไก่เนี่ยจะมีคอลลาเจน type ทูอยู่เยอะ ซึ่งเราก็สกัดออกมาเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ให้กับผู้สูงวัยแล้วก็นักกีฬาอีกนะครับในไก่ของเราเนี่ยถ้าเกิดล้นตลาดนะครับเราก็สามารถมาพัฒนาต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เกษตรกรที่สนใจที่จะประกอบธุรกิจอาชีพการเลี้ยงไก่ เค เค ยู วัน เนี่ยนะครับ ง่ายมากเลย ก็เพียงแค่ติดต่อเข้ามาทางศูนย์วิจัยของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะมีหน่วยที่จะให้บริการในราคาต้นทุนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ซื้อได้แล้วก็นำไปเลี้ยงได้ ท่านใดที่กังวลในเรื่องของการเลี้ยงไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าด้วยพัฒนาสายพันธุ์ของเราเนี่ย เรามีเลือดของพื้นเมืองอยู่ในนั้นฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงในรูปแบบโรงเรือนแบบเปิดเนี่ยสามารถทำได้นะครับ พื้นที่ที่มีจำกัดก็สามารถเลี้ยงได้ แล้วก็ที่สำคัญเรายังมีคู่มือ มีนักวิชาการคอยที่จะส่งเสริม แล้วก็ให้ความรู้ตลอดเวลาในกรณีที่เกษตรกรเนี่ยเกิดประสบปัญหาใดๆก็ตาม